ค่ะอ่ะ มาต่อกับอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ควันหลงของวันวาเลนไทน์นั่นเองกับคู่รักคู่นี้เลยค่ะป๋อเอ๋ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์แบบซึ้งมากๆเลยจะเป็นอะไรไปติดตามกันค่ะ โชว์โมเมนต์หวานเติมความรักให้กันและกันในวันวาเลนไทน์จนน่าอิจฉานะคะสำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่างปอณัฐวุฒิและเอ๋พรทิพย์ค่ะ เริ่มที่ฝ่ายชายที่ลงลงทุนซื้อดอกไม้นะคะ ราคาหลักหมื่นให้ศรีภรรยา เพราะเป็นการให้ดอกไม้ครั้งแรกของการคบกันมา สิบเอ็ด ปีค่ะ ส่วนเอ๋ก็ไม่น้อยหน้านะคะ งานนี้มาแบบซึ้งสุดๆ และยังออกแนวรักแล้วก็เคารพสามีด้วยนะคะ ด้วยการนำพวงมาลัยกราบเท้าสามีสุดที่รัก โดยทั้งคู่ก็บอกว่าถือเป็นเรื่องราวดีๆที่เต็มใจทำแสดงความรักกันจากใจจริง และทำให้ชีวิตคู่เนี่ยดีขึ้นอีกด้วยละค่ะ
กลับมาแล้วมั้งรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเซอร์ไพรส์เอปีนี้เลยก็เลยสั่งดอกไม้ ที่แพงมากๆครับพี่ไม่นึกว่าดอกไม้มันจะแพงขนาดนี้
ไม่เคยซื้อใช่ไหม
โอ้แล้วพี่สั่งด้วยแบบโอ้โห ราคาที่ไม่ธรรมดาเพราะมันมันหนึ่งวันก่อนวาเลนไทน์ไง ราคาพุ่งปรี๊ด
ไม่เคยเลยเนี่ยคือครั้งแรกมากแล้วคือตอนที่ตอนที่มีคนเข้ามาให้อ่ะเชื่อไหมว่า เอ๋ไม่คิดเลยว่าจะเป็นของเอ๋เอ๋ต้องเอ๋คิดว่าเป็นของหนิงแน่นอนเพราะเขาจะเป็นคนแบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ก็ไม่คิดว่าแบบจะเป็นของเราอ่ะแล้วเราก็ยังแบบเป็นเป็นการ์ดใช่ไหมคะเขียนกรเฮ้ยพี่ป๋อไม่น่าจะแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือคำกรแบบ
แต่งเองด้วยคำกร
คือคือ
ปลาร้ามาก
ไม่ใช่คือคือจะจะบอกว่าคือมันน่ารักนะแต่ว่า
แต่งกรปลาร้ามาก
ไม่อยากเชื่ออะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ลงชื่ออีกเราก็เอ๊ะใครอะไรอย่างเงี้ยพอเขาบอกพิมพ์พี่ป๋อเท่านั้นแหละเราก็แบบโอ้โหดีใจมากรู้เลยว่าคนที่ได้ดอกไม้ช่อแรกมันรู้สึกยังไงทำไมไม่ให้ตั้งแต่ปีแรกอ่ะ
ถ้าวาเลนไทน์เนี่ยจบที่ดอกไม้ได้พี่จะจบที่ดอกไม้ทุกๆปี
อืม
เอ๋ไม่ต้องกลัวเลย พี่จะจัดดอกไม้ให้ทุกปีเลย
คือไม่คือ
กระป๋องกระเป๋านาฬิกาอะไรไม่ต้องละ นะ
มันแค่อยากรู้สึกว่าดอกไม้ช่อแรกเป็นยังไงเท่านั้นเองคือไม่ได้หมายความว่าต้องทุกปีไง
ต่อไป
นึกออกไหมเอมีอะไรให้เหรอคะก็ตอบแทนแบบจัดหนักเลยทีเดียว คือซื้อพวงมาลัยให้ <laughs> ก็คิดว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ <laughs> คิดว่าคือพี่ป๋อเขาเนี่ยเขาไม่เหมือนแฟนเขาไม่เหมือนสามีเอคิดว่านับวันเนี่ยจะยิ่งกว่าพ่อแล้วอะค่ะ
เอเขาเอาพวงมาลัยมาไหว้
มาว่า
กราบเท้าด้วยคือพี่นั่งอยู่ในตำแหน่งนั่งอยู่ในส้วมโดยที่ตอน
<laughs> คือต้องนั่งอยู่ในส้วมเพราะว่าเพราะว่าภูหลับ
คือ คือแม้ว่าลูกหลับ นั่งกับพื้นแบบชันเข่าขึ้นมาอยู่ๆเขาก็เอาดอกพวงมาลัยมาไหว้กราบเท้า อ่ะเธอพูดว่าไงเธอพูดบอกเขาไปเลยอ่ะ
คือเราก็ได้คุยกันเราทำเมียจ๋าใช่ไหมเราเขาบอกว่าคือต้องเคารพสามีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสามีคือแบบเขาเรียกว่ารักแล้วก็ก็ให้ทุกอย่างสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพี่หนูแหม่มเขาบอกว่าลองดูสิแล้วเราจะรู้สึกว่าเรารักสามีคนนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเราลองทำดูขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดีไหม
ดีครับครับคือไม่ได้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 นิยมชมชอบในเรื่องการกราบว่าอะไรแต่รู้สึกว่าเอได้ได้ได้ปลด เอ่อได้พังกำแพงตัวเองบางอย่างลงไปพังกำแพงอีโก้อะไรต่างๆหรือพัฒนาการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่มีใครยอมใครอะไรเงี้ยพอวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เขาเคารพเราจริงๆในฐานะของสามีอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออต่อไปเราเราเรามีอะไรเนี่ยเราเราคุยกันแบบเปิดอกเนี้ยดีมากครับแล้วก็เลยขอบคุณเอด้วย
โดยคุณพ่อและคุณแม่อารมณ์ดีคู่นี้นะครับยังบอกอีกว่าลูกคนที่สองเนี่ยจะมีภายในปีนี้เลยครับเพราะตอนนี้ก็จูงมือกันไปปรึกษาแพทย์เพราะว่าเตรียมมีลูกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
เอกำลังเริ่มสงสัยว่าสรุปจะเอาดอกไม้ดีหรือเอาเครื่องบรรณาการเหล่านั้นที่เมื่อกี้พูดมาทั้งหมดดี
ค่ะ คือพี่ถ้า ถ้าจะให้ถูกใจจริงๆคุณพี่ขอแนะนำว่ามาพร้อมกันดีที่สุด
โอ้โห
นะคะเอ
นะเพราะแค่แค่ดอกไม้ก็ก็จุกแล้วตะกี้พี่ป๋อบอกนะแต่ทั้งชุดเลยเหรอครับพี่
อ ค่ะ รักมากๆถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะมีพวงมาลัยเหมือนกันค่ะเออ
รักมากนะฮะ โอเค นะ